เข้ามาใหม่อีกคันแล้วครับผมสำหรับท่านใดที่ไม่ทันคันที่แล้วนะครับ พลาดไปคันนี้จองได้รีบจองครับผมเดี๋ยวจะไม่ทัน IHI หกสิบ เอ็น เอส คันนี้ได้ไซส์ขนาด หกสิบ หรือว่า หก ตัน จะมองหารถขุดสักหนึ่งคันที่ราคาคุ้มค่าคืนทุนไว คันนี้ผมแนะนำเลยครับ มาในรูปแบบตู้เก๋งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกีรถสวยเดิมรถนอกไม่เคยใช้งานในประเทศไทย บุงกีสภาพสวยฟันเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อย คุณลูกค้าสามารถไปใช้งานขุดดินปรับพื้นที่ต่างๆได้เลยทันที บูมอาร์มยาวสวยตักขึ้นหกล้อได้สบายๆ มีการ์ดกันกระบอกไฮดรอลิกมาให้ หนึ่งจุดทางด้านล่าง กำลังยกตัวแรงดีเยี่ยม ระบบคันนี้ว่องไวรวดเร็วทันใจแน่นอน ผมได้ทดลองขับดูเรียบร้อยแล้ว ใบดันนะครับ สภาพสวยกิฟร่องรอยการใช้งานมีมาน้อยมากๆ แท็กช่วงล่างเป็นแท็กเหล็กใหม่ ช่วงล่างหนาๆเลย แล้วก็ตัวเดินนะครับ เดินเร็วได้แบบคล่องตัวเลยซ้ายขวาทำงานได้ดี ตู้เก๋งภายในกว้างขวาง control ซ้ายขวาขับนิ่มขับง่าย หน้าปัดหน้าจออยู่ทางด้านขวามือของคนขับ ไม่มีระบบไฟฟ้าใดๆที่ยุ่งยากครับ คันนี้ขับง่ายใช้งานง่าย เครื่องเป็นเครื่อง Direct Injection เครื่องยนต์สี่สูบดูแลง่าย ปั๊มไฮดรอลิกก็เป็นรูปแบบปั๊มนิ้วแล้วนั่นเอง ทางด้านขวาถังน้ำมันดีเซล ถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับอยู่ติดกัน ก็สามารถเปิดเติมได้โดยง่าย ดูแล service ง่ายเช่นเดียวกัน คุ้มค่าคุ้มราคากับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แถมจัดส่งให้ฟรีทันทีทั่วประเทศไทยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมครับผม